วันนี้นะคะแพทจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเบื้องหลังการทำงานอีเวนต์ของพี่ๆนิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการสื่อสารมวลชนค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีงานปัจฉิมนิเทศกันนะคะ เบื้องหลังจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามแพทไปเลยค่ะ การเตรียมงานปัจฉิมนิเทศของกลุ่มนิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการสื่อสารมวลชน คณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้กับคณาจารย์ และเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยได้รับชม กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนิสิตที่มีการนำเอาประสบการณ์ของแต่ละคนออกมาใช้ และกระบวนการการทำงานก็ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
ก่อนอื่นเลยก็คือพอเรารู้ว่าเราได้อยู่กลุ่ม อีเวนต์เนี่ยเราก็เลย คุยปรึกษากันก่อนว่าภายในงานของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างภายในงานของเราจะเชิญใครมาบ้างหรือว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรบ้างพอหลังจากนั้นพอเราได้แล้วเราก็แบ่งหน้าที่กันว่าใครจะรับผิดชอบในส่วนตรงไหนอย่างเช่นมี แบ่งรับผิดชอบในส่วนของบูธหน้างานหรือว่ารับผิดชอบในส่วนของ งานสัมมนาที่อยู่ภายในห้องฉายภาพยนตร์ส่วนใหญ่นี่จะภายในงานจะมีละครพี่ฝึกงานมากับเกี่ยวกับละครโดยตรงก็เลยทำละครโชว์หนึ่งชิ้นแล้วก็บวกกับช่วยประสานงานด้วยแล้วก็ทำหนังสือแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะเป็นดูในภาพรวมในเรื่องของในห้องฉายภาพยนตร์ค่ะ
นอกจากการวางแผนในการทำงานแล้ว สิ่งที่เป็นปัจจัยหลักคือผู้เข้าร่วมงาน การจัดงานในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่คณาจารย์ที่มาตัดสินผลงานเท่านั้น ภายในงานยังมีกลุ่มนิสิตต่างสาขามาร่วมรับชม รวมถึงมีการเชิญรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่มากด้วยประสบการณ์ มาแนะแนวทางในการทำงานอีกด้วย
วัตถุประสงค์หลักๆเลยมีอยู่ข้อเดียวก็คือเป็นการเหมือนกับว่าชี้แนะแนวทางในการประกอบวิชาชีพให้กับนิสิตชั้นปีที่ 4 ทั้ง 3 สาขาของ MC เราว่าเรียนจบไปแล้วจะไปหางานยังไงหลังจากจบ แล้วมันมีลู่ทางในการไปยังไง เราทำอะไรได้ก็ทำแต่หลักๆของพี่จะเป็นการโคกับ ศิลปินที่จะมาครั้งนี้โคกับพี่ๆที่จะมารวมไปถึงการติดต่อกับอาจารย์พี่จะเป็นคนไปรับงานรับคำสั่งจากอาจารย์แล้วมากระจายกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง
กิจกรรมภายในงานปัจฉิมนิเทศ มีการให้ความรู้และแนะแนวทางในการทำงานจากพี่ๆศิษย์เก่า มีการเปิดโอกาสให้น้องๆสาขาวิชาการสื่อสารมวลชน ได้ร่วมแสดงความคิดเห็น ซึ่งภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
สำหรับคิวงานในวันนี้นะคะ ที่จริงมันก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าที่จริงคิวงานของเราจะเป็นแบบว่าให้รุ่นพี่ของเราที่จบไปแล้วมาพูดให้ความรู้ก่อนว่าเขาไปฝึกประสบการณ์อาชีพแล้วเขาได้อะไรมาบ้างนะคะหลังจากที่เขาจบไปก็มีรุ่น1รุ่น5ประมาณนี้ค่ะที่จบไปแล้วก็คือมาพูด แต่ทีนี้คืออาจจะมีติดขัดเล็กน้อย เพราะว่าด้วยเวลาที่กระชั้นชิดตรงนี้ ซึ่ง วิทยากรอีกคนหนึ่งที่เราเชิญมานั่นก็คือพี่ป๋อมแปมซึ่งตัวนี้เป็น พิธีกรรายการเทยเที่ยวไทยเนาะใช่ที่เรารู้จักกันเนาะแต่ว่า เวลาตรงนี้กระชั้นชิดมากเพราะว่าพี่เขาต้องบินไปกรุงเทพตอนไฟบ่ายซึ่งเราก็มีการแก้ปัญหาในการที่แบบว่า ย่นระยะเวลาของพี่รุ่นพี่ของเราแล้วก็เอาพี่ป๋อมแปมเนี่ยมาพูดก่อน
ค่ะ ก็จากที่เราได้เรียนมา 3 ปีฝึกงานจริงๆช่องภาคเนี้ย
ปิดท้ายด้วยคำแนะนำดีๆจากพี่ๆตัวแทนนิสิตชั้นปีที่ 4
ทุกอย่างได้ใช้หมด
ทั้งเอกวารสารศาสตร์ เอกประชาสัมพันธ์ เอกวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ที่มาช่วยให้ความรู้และประสบการณ์ในการฝึกงาน งานปัจฉิมนิเทศผลงานของพี่ๆกลุ่มงานอีเวนต์ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ท่ามกลางความยินดีจากคณะครูอาจารย์ และเพื่อนๆพี่ๆที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ นอกจากการฝึกงานที่จะช่วยให้พี่ๆได้ฝึกประสบการณ์แล้วนะคะ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ การนำประสบการณ์มาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ